คุณโทรตั้งแต่ตี 4ที่เรามาถึงอ่ะตี 4 ตี 5
จะคุยแก้ไขเรื่องงานค่ะแต่ตอนนี้มันแก้ไขไม่ได้แล้ว
เป็นอะไรดังมาก
ใช่
ถ้าตอนนี้คุณแก้ไขไม่ได้แล้วคือมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะบอกหน่อยได้ไหม
คุณโทรจริงหรือเปล่า
เนี่ยเขาโอนให้เนี่ยโอนคืนให้พี่เนี่ย700แต่เงินในบัญชีมี1,300
ใครได้ออกไปก่อนนะใครได้ออกไปเฉลี่ยมา
คนละ10 บาท
เหลือคนละ10 บาทนะคะตอนนี้มีเงิน1,300เหลือคนละ10 บาทแล้วนะตอนนี้นะ10 บาทไม่ได้ค่ะบาทนึงบาทเดียว พี่ใจเย็นนะ ทำไมนี่เหรอ
ตัวเราเองนะคะก็มีความเสียหายเหมือนกันนะคะเนื่องจากมีการไปว่าจ้าง staff ในส่วนต่างๆแต่ว่า staff อาจจะมาไม่เพียงพอทำให้งานครั้งนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้และตัวเราเองก็เสียหายเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในเรื่องของการเยียวยาคืออยากเยียวยาทุกท่านนะคะแต่ที่นี้ทั้งนี้ก็คือ ในเรื่องของการจัดงานวิ่งในครั้งหนึ่งนะคะก็มีการลงทุนไปในหลายๆอย่างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเยียวยาก็อยากแบบขอความเห็นใจนะคะแบบเดี๋ยวจะทยอยเยียวยาตามความเหมาะสมให้นะคะ